สวัสดีครับถึงงานแล้ว
เปรี้ยว
หาเจ๊แคทแต่งหน้า
stand up
ของงาม
จะไปอาบน้ำอยู่
นี่ก็ท่านได้อาบจากคน
เดี๋ยวไปห้องน้ำมา
อาบน้ำมื้อแลงจะเดี๋ยวโลดนี่บ่
บอกนอนไปนี่
อืม
ยัง
บ่มีคนนอนดอก
นอนอย่างของคุณนอนสุสิตื่นมาเนี่ยกูก็ย่านสุมาทันไทยมันก็เนาะ
หาเสื้อผ้าก่อนนะ
อีหยังกระทางจัดให้ยาข้าวเนี่ย หมองนี่สิเปิดแอร์ สิไปเสียบ
เดี๋ยวจัดเองเดี๋ยวจัดเอง
อืม
แค่ฝ้าออนนั้นออกเลยจะสิจัด
อืมหาถุง
คือไปนอนกองกันอยู่ตรงนั้นแหละ นอนในกระสีแงกันเอา ฟิล์มปิดท้ายรถเนี่ยแดดขอ ปิดผ้าม่านนะเออนั่นแหละ เฮ็ดผ้าม่านมาเพื่อสิ่งนี้นะครับเพื่อได้นอนในรถ
โอ้ย หานอน
สู้ๆแล้วกันเอ้ย
กูบ่ยากดอกกู สู้ ว่าแต่เธอได้แบบมา ถ่ายแล้วแล้วฉันบ่ยากเด้ เนาะมันฮอดงานแล้วแม่เนาะ
ครับไหนก็
ตื่น2 ทุ่มก็ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
พี่ปอตื่น 2 ทุ่มก็ทัน
อืม คือเดี๋ยวจะแล้วหลักคือต้องไปเสียบไฟกัน
ถุงถุงใส่เสื้อผ้าซักอุ
เอา
ซีซี
ผมอยากนอนเหมือนกัน
จากนั้นก็นอนไหมพี่
ถ่ายคลิปก่อน
ลูกขึ้นมาถ่ายคลิปให้หยังหันเมื่อนอนหั่น เปียวมาเอาอันนี่ขนออก ให้มองนี่มันตั้งแอร์ให้มันเอาขึ้นมาเทิร์นไว้เพิ่งพี่ก็ได้เอาไปเอาไปไว้หน้ารถไป
เดี๋ยวจะเองดอก เพื่อนเรา
จะเองกับจะทำแม่
เอาจะให้แล้วเลย
ไปไป
โอ๊ย
ไปอาบน้ำ
ของกินก็ซื้อมาสู่มื้อเนาะสู้กินบ่ได้เที่ยบ่
หมด เอาลงไปเต้น
เมื่อจะลงเอาไปกินเต้นความ
เอาลงไปกินเต้นหมด
กิน
หากินแล้วก็เต้นพร้อม
แม่นอะฮะ
กินซอยกับ
แล้วพี่ไปเฮ็ดอันนี้อยู่สิไปเฮ็ดเตียงขึ้นนี่มันจั่งบ่ต้องหลองสิมันสิได้ดูแลง่ายกว่า เป็นแบบนี้บางทีเราของเราบ่ใช้เราก็สามารถสอดไปใต้
แม่นอยู่
ของเงินแหน่
ฮะ
ได้
4,500
ได้
หารกัน
ไปเฮ็ดเลย
เดี๋ยวได้มาไล่เล็กๆกันนะ
เดี๋ยวถามพ่อเข็มกันว่าเพจไฟ จุสารคามเลยบ่ได้กลับง่ายเด้
แหมสิได้กลับยามใดนี่
อืม เดี๋ยวเนาะ
เอออันนั้นเอาวางไว้หั่นเดี๋ยวเอาของมาวางไว้หั่นตะกร้าเธอก็ มาวางไว้หน้ารถสิ
นั่นเห็นกางเกงขาวแถวบ้าน
ตะกร้า ตะกร้าสีฟ้า
ว้าว
มันใหญ่อ่ะ
ไม่มีก็ไม่เหลือแล้วก็เลยแค่นี้เอง
จัดระเบียบรถนอนพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยได้นอนอัน นี่ส่วนมากนอนแต่รีสอร์ทแล้ว มันเลยบ่ได้อันนั้น
เกงขาวไอ้ฟิล์มปะเนี่ย
แล้วไปพอเพิ่น
ใช่
เขาเอาเลย
ขาวดังพี่ซื้อมานะ
ขาวอ่ะ
ผมเอาไปแล้วนะ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่กางเกงหนัง
ของพี่
ผมเอาไปแล้ว
ของ
เปา
นะ
พี่ยังไม่ได้ใส่สักที
นี่ของนี่มันต้องเอาไปตัด มันตัวใหญ่เกิน
โอ้ย
กีฬามาดี
ไอ้ป้าพี่เกี่ยวน้องเนี่ย
เอ้า
เออ
พี่ไม่ได้ตายเดี๋ยวได้ทำไม่อย่างเลยมันสมัคร
กะตาส่ำนั้นล่ะ มันยัดเข้าใต้บ่ได้ มันเลย
ไม่
มันก็เลยดูเกะกะบัดที
รก
อืม
ถ้าเกิดยัดมันก็คือเสื้อผ้ายับไง
มันมีแค่นี้ก็จริงแต่ว่ามันใหญ่มันไม่มี
ทุกคนมันจะยับอ่ะเธอ
เออเอาเทิร์นไว้หั่นล่ะ แต่ว่าเอาผ้าห่มออก เปียว
ไปนี่อยู่วะ แกออกมาไปเห็นเองแกต้องไปอาบเลย
นิดนึง ลูกสิหาอยู่บ่ทันแล้ว
อยู่มาตะกาฟ้า
พี่ เพีย พี่ดูสิ ตรงเนี้ยที่ว่างเยอะมาก มันจัดไม่เป็น
อัน นี้หนูยัดถุงผ้าเขาเด้นี่
เจ้
แม่น
แค่มาพี่ มามันจะลมเฮีย
ที่ว่างมันเยอะมากเลยทุกคน เห็นไหมรองเท้าก็ไม่เคยได้ใส่เลย
เจ๊คนที่สาม
บ่มีเวลาออกงาน
แจ๊โดดนี่ยังหน่อย
อันนี้เสื้อกาบักฟิล์มใส่แล้วทันได้ใส่เนี่ยก็มี ตรงนี้สบริสุทธิ์ใคร
ถุงยัง
ซักไป
ไม่ใช่
เอาไปซักเอามาตากให้มันแห้งเนี่ยทามแดดหลายๆ นี่แหละพี่น้องต้องจัดระเบียบเพราะซั่น มันรกครับ ขยะมื้อนี้ก็ต้องเอามาถิ้ม เอาหาถุงใส่ขยะ
ผมใส่ถุงก็ได้
แต่ว่านี่ไม่มันมีของกินอยู่ เป๊ปซี่เป๊ปซอกอันนี้ขยะอะ
ใช่ไปด้วย
บ่อันนี้ถั่วนี่เอาอันนี้อะ
ไม่ใช่ไหม
พู้นเด้ขวดโออิชิขวดเปล่าขวดน้ำเปล่านั่นๆๆอยู่ เออ
เอาก๋วยเตี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยวไหมเรา
โอ้ยลมเริ่มโกกดีละ
ใจของใหม่เนาะ
หัวมันหยาบหยาบที่สุด แล้วก็
ก็สิไปนั่งหม้องหั้นล่ะเพื่อนสาวเจ๊เปียวเลาไลฟ์สดอยู่ก็เลยบ่อยากไปรบกวนเขา
เศร้าเลย
อ๋อ
อ๋อ
เล็กๆอ๋อ <laughs>
ถูกอะไรอ่ะ
ไหน อันนี้เสื้อพี่เพียว
ไม่จะถูกอะไร
ใส่หรือยังอันนี้
ฟิล์มว้ายเหยียบอันนั้นแล้วเอาใส่ขยะแหน่ข้าวเหมาเราหั้นล่ะเอา อันนี้เด้อิหยังนี่เอาใส่ใต้ได้บ่
ไก่
ใส่ตัวนี้บ่
บ่ได้ใส่
สิ่งเล็กๆของแคทได้หลาย เล็กๆแบบว่า
ของฝากใหญ่เพิ่นเอามาให้แหม
แบบเล็กๆแบบชุ่ม
แต่มันก็ถิ่มบ่ได้เพราะว่ามันหนา
ไปพี่เปียวไปต่อไฟ มาจัดหม้องนี้ เร็ว
ไม่ได้ลูก
เอาแอร์ออกมาเซ นี่ครับก็จะมีผ้าสตีนขึ้นรถก่อน มันก็จะปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็นี่แอร์มีทุกวันนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เพราะ เรา ส่วนมากเราจะไปนอนรีสอร์ท
ถ้าเป็นหน้าหนาวเรายิ่งจะแบบไม่ต้องใช้เลยเราต้องเปิด
อันนี้ก็คือขอบคุณพ่อฮักน้องชูใจล่าสุดเลาเหมารีสอร์ทไว้ให้อีกแล้วมื้อใดบุ เลาทักมาหาพี่ปออยู่แต่บ่ทันได้อ่าน
มีอยู่หนองฮีหนองฮีเปิด
เอาไปลากไป
ไปตรงไหน
นู่นที่เขานอนนู่นน่ะลากไปเดี๋ยวพี่จะ ปล่อยตรงนี้ให้
ขอเสียบของเขาหรอ
เออเสียบปลั๊กใหญ่ๆเด้ออย่าเสียบปลั๊กน้อย
เปรี้ยวเก่งจัง
เกรงใจอะไร ตรงที่เอฟนอนน่ะก็มี ขอเสียบกับครูเอก็ได้ไป
ไปหาเอฟ
เสียบปลั๊กที่มันมีสายใหญ่ๆเด้ออย่าเสียบปลั๊กน้อยเพราะว่าเราใส่แอร์แล้วปลั๊กเขาสิไหม้
ใช้ดอก
ไปเบิ่งไปเบิ่งฟิล์มไปเบิ่ง
เจ้าสิจักบาทนี่พี่ปอ
ใส่พันเดียว ไปซื้อมาไว้โลดในเต็นท์ก็ดีแม่น
ซื้อไปไว้อยู่เต็นท์
อันนี้พี่สิเอาไว้ใช้เฉพาะในรถติบ่
ย้านมันไหม้
อันนี้พ่อพี่ปอเอาไว้ใช้เฉพาะในรถนะครับนี่ไม่เอาลงไปข้างล่างนะครับเพราะว่า เป็นดึงไปเลยไปเสียบใส่ก็ได้
เออ
ฮะ
ฮ้อน
เอามาใส่
ของเจ้าจ้ะ
เออจะเอามาใส่ ไว้เนี่ย นั่นสินอนในรถเอา สุดไปนอ
พี่ใส่เสื้อแบบ
สวัสดีค่ะเจเอมี่แต่งหน้าไหมมาแต่งอยู่นี่ก็ได้เนี่ย
เดี๋ยว
แต่งเองใช่ไหม
เอา
เดี๋ยวเราถามเรา
ถ่าย MV แหมก็สิถ่ายแต่งสวยๆบ่แม่นติ
เอ้าเมื่อวานอันได้ยินครูปอว่าพี่โนดแต่ง
พี่โน้ตพี่
อ๋อเหรอเออ
เออแต่ว่า
แต่งก็แต่งในร่มได้มันไม่ร้อน
พี่ กล่องรองเท้าอยู่ไหน
อยู่นู่น
เอาลงหรือยัง
บ่ทันได้เอามาจากหยัง อยู่รถ
ไป ค่ะ อะไรนะ นี่ดินี่ดิปักไงไหม ได้ได้ได้ ไม่ต้นสายมาจากไหนล่ะ ได้อยู่ได้อยู่ของเขาปักไง ไป
ผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผมพี่น้อง
นี่นะครับที่นอนนะครับ นี่ตรงนี้ก็เย็นนี่นอนสบาย นี่ดินอนกับเอดีดิ นอนสบายแท้พี่
จ้า
พู้นนอนกับไอ้เอฟก็ได้พู้น ตอนเรานอนในนี้มันสิมืดกว่ากัน แสงแดด พี่เปียวจัดการเลยนะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
เอาคือได้มาฮอดพี่ไว้แท้มื้อนี้
หมอพาเจ้มาถ่าย MV ก็เลยต้องฟ้าวมา
โอ้โอ้
ตอนแรกไปยามอั่นบ้านบักกดมา
มาได้กดบ่
แม่นอยู่อั่นนี่อำเภอเมืองนั่นล่ะ
เป้ากินข้าวแล้วไป
กินแล้ว
พาไปกินก๋วยเตี๋ยวว่าหั่น
กินแล้วก็ เลยว่าอั่นกินแล้วก็เลยพากันมาพี้ล่ะ เพราะว่าอั่นเขาสิมาถ่าย MV อุ๋งอิ๋ง
ท้ายนี่บ่
เขาบอกให้มาสแตนด์บายท่าอยู่หน้างาน แม่คือนอนได้แสงลง
เงียบไปเลยแม่มัน
แม่คือบ่ไปนอนในพู้น จักหน่อยแดดไล่แล้วนะ
มาบ่ทันเขาเขาปูสาดเต็มก่อน
อืม
มาร่วมหมู่
สูคือบ่นอน สูมาไลฟ์สดอิหยังเวลานี้ มาไลฟ์สดคิวอิหยังหนูเวลานอนเดะนี่
ได้สุดที่ตะโดนแล้วนี่
โอ้ สาวเบียร์มันสตาร์ตรถนอนติ
แม่น
พอสตาร์ตได้อยู่แต่ว่ามันสิโตนรถ
ก็สตาร์ทโดนแล้วแต่แม่มาฮอดนี่ก็สตาร์ท
อืม เพราะว่าเลยสิเอาสายไฟไปเสียบปลั๊กแล้วเปิดแอร์ในรถเอา
โอ้ยมีสายไฟยังแต่มาเสียบ
มันมีแอร์ตู้อยู่ มันมีแต่แอร์ตู้อยู่ ทันได้นอนเดะ เป็นใด ช่างแอร์
ไม่
เป็นใดน้อช่างแอร์
แอร์ตำนานเหรอ
ช่างแอร์ในตำนาน
มันดีมากเลยนะวนดูแบบหลายรอบมากเลยตะกี้
อันนี้ก็วนไปฮอดเรื่องช่างแอร์พู้น อันนี้คนละแอร์
โอ้
ช่างแอร์นี่คนละแอร์ ไปไป ไผสิไปอาบก็ไป กูสินอน ดื่มโสมโอทีก่อนนอนไหมล่ะ เล็กๆ เดี๋ยวจะวิธีต่อแอร์พี่ โอ้ยลูกผู้ใดสูหั่น
ลูกอีแคทมันท่านในสัก
โอ้ยนี่แก้วน้ำมื้อนี้ก็มาอ้นอยู่พี่เห็นบ่ <laughs> มันเป็นตานะ ผมใส่เบิดซุอย่างแต่บ่เอาลง งงบ่ลูกหมู่เจ้า
เอาอะไรเอาทิ้งได้ไหม
ใช่ ดิ้งถุงไปเลย เอาไว้นี่ก่อน เถี่ยหมู่เจ้าว่ามันของข้อยติรถข้อย นี่นะฮะแอร์ นั่นน่ะถุงอันนั้นถุงใคร ของเปียวใช่ไหม เอายัดใต้เตียงเลย
มันเป็นเงินอยู่ใต้ใช่ไหมได้
เออ หืมเป็นอะไรนะ
เป็นเงิน
เตะมาซุ่มอยู่ <laughs> คืออยู่สั่น
เนี่ยก็ไม่มันจะบ้าไปละ
อ๋อเปียวจะนอนตรงนี้เหรอ
ไม่ไปตรงนี้แต่ว่าแบบ
เออ นี่แหละได้ เล็กๆ จะทำการติดตั้ง อ่ะ เอานั้นมาเซท่อมันอะ เราจะปล่อยออกตรงหน้าต่างนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเป่าอันนี้ก่อนอุ้ย พี่เปาลืมเอาอันนี้เนาะสอดเขานี่เอ้ยได้อยู่ เอาอันนี้ก่อน เปิดอันนี้ก่อนเดี๋ยวพี่อันนี้ เปิดอันนี้ออกแล้วสิเอาปลั๊กไฟยัดเข้านี่ แต่ว่า มันต้อง ถือว่า พี่สิเอาหนีสัตว์ยัดเข้านี่
สรุปกันเฮ็ดเองคือเก่า
บ่พี่สิเอายัดเข้านี่มันจังบ่อันนั้นแม่เปียวแต่บ่ เขาจังปิดจังซี่ได้เลยเข้าใจบ่มันออกหูเดียว นั่นแหละหลัง ใส่ไม่เยอะ ให้มันยานๆแบบ
ช่างแอร์ในตำนาน ตะกี้ผมยาวตัวนี้ตัดผมสั้นแล้ว
หนาแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย ต่อแต่ว่าก่อนนอนสิไป สำระร่างกายก่อนแต่มื้อเช้านี่
อาบน้ำเหรอ จะ
ว่าสิเปิดให้มันฉ่ำๆก่อน
ให้อาบตั้งแต่มื้อเช้าซะ
บ่หนาวแหมเพีย พูด พี่น้องก็เอาส่ำนี้พอแล้วก็สิป้อนแอลนี่อันนี้ก็สิปิดไว้
นี่คือร้อนมากตอนนี้
นี่ฮะ เอามา
วิธีการติดตั้งแอร์แอร์กี่
หาอีแก่เหรอ นี่ตัวนอนเขาก็สิเลือกมาเลยค่ะ ปุ๊บเวลาเปิดประตูออกมาก็จังสิได้ ค่ะเอาสอดออกนี้เลยค่ะ
เอาผ้าชมพูยัดไหม
นี่ไง
เนี่ยผ้าชมพู ยัดได้ไหม เนี่ย นี่ไหม
เข้าไป เวลาดึงออกดึงเข้าพี่
นี่ไง ยัด
บ่ต้อง เออได้ โอเค แต่ก็หันไปทางคุณ
หันมาทาง
หันไปทาง
เปิดได้ยังเนี่ย
เปิดเลย
เปิดเลย
ช้าอยู่ยายเล่าอีปิก อีแยมอีผิน นี่เปิดแล้ว
โอ้ 27 องศาอันนี้เอาลงอีกก่อน
องศาไปเลย
โอ้ย พี่มาเกือบคุณมาให้ไหม
โอ้ย
มันจะเสีย
นี่ โอเคปิดป่ะเนี่ย โอ้ยเอาขึ้นไหมนะ ทอแอร์ในตำนาน มันต้องเอาออกไปอีก
แล้วแบบ
ไม่มันต้องเอานี้โผล่ไปเลยเหรอฟิล์ม
แบบเป็น
เอาออกไปต้องสั่น
พี่คนนั้นเขาก็ใจดีแต่แบบแล้วก็ยืนอยู่ว่าอุ้ยไม่กล้าบอกเขาเพราะเกรงใจไงเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็แบบ
โอเค ใคร
เสียบตรงนี้ก็ได้พี่คนเนี้ย กางเกงดำ
โอ้ย
ครับ
เอามันคือบ่ทันได้เย็นแป๊บนึง พอก่อน
34
บรรยากาศในบ้านเรา ก็เหมือนบ้านอยู่นะ
อุณหภูมิในรถตอนนี้นี่
ใช่ อุณหภูมิห้อง
เออ ข้อยสิเย็นดอกมันข้อยเพิ่งเปิด มันข้อยกดผิดติ
ที่คมมันได้หยังล่ะพี่
ลองจับมาสิ
มันเย็นแต่มันบ่ฉ่ำแหม เดี๋ยวมันอันนั้นก่อน
มันเดี๋ยวจะร้อนสิ
ขับรถเร็วลง เดี๋ยวรถกำลังมา
พักลงเขาก็ลง
มันกำลังเย็น รถฮอดดีนั่งนอนฉ่ำเลิศว่าซั่นแอร์บ้านเนาะ
แอร์เย็น
แอร์บ้านคักๆนี่ล่ะ
เย็นจนหนาวอ่ะ หนาวแบบสุด
เอาสมบัติอีแคทไปนี่
เอามันโอ้โลกเลย
นี่เสื้อไผ
ตัวนี้ อุ๊ย ว่าจะเอาไปรีดพะนะ
ลูกมันตินี่เอาไว้นี่ก่อนนอนนี่ล่ะอีหล่าคำแพง เอามา
ตามจริงมันควรจะเย็น
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องเราขอไปอิสราเอลก่อนนะครับ